ใครที่มีอาการตัวตึงปวดหลังร้าวลงสะโพกหรือร้าวลงขานะคะ โดยเฉพาะการตึงตัวของกล้ามเนื้อหลังแล้วก็สะโพกค่ะ เราลองมายืดท่านี้กันค่ะ เพราะว่าท่านี้นะคะ จะเป็นท่ายืดที่ช่วยคลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็คลายการตึงตัวของกล้ามเนื้อสะโพกมัดลึกข้างในนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกล้ามเนื้อสะโพกมัดลึกข้างในตรงนี้มันมีการตึงตัวมากๆนะคะ เขาก็จะแสดงอาการปวดร้าวเนี่ยมาที่บริเวณสะโพกหรือว่ามาที่หลังได้เหมือนกันนะคะ และก็จะเป็นท่าที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดที่เกาะระหว่างกระดูกเชิงกรานและเกาะไปตามแนวกระดูกสันหลังตรงนี้นะคะ ทีนี้ค่ะท่ายืดท่านี้ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องฟังให้จบหรือว่าจะทำไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆก็ได้นะคะ เริ่มต้นเราจะยืนนะคะ ยืนกลางขาเลยค่ะ ยืนกลางขาแบบนี้เนาะ และเราก็จะ ทำข้างนี้นะคะทำข้างนี้ โดยที่เราจะ หมุนนะคะปลายเท้านะคะ หรือว่าหมุนข้อสะโพกค่ะ ปลายเท้าเราต้องหมุนนะคะ ฉีกออกไปนะคะ ให้หันทางด้านข้างลำตัวแบบนี้นะคะ และใช้มือข้างนี้ค่ะ ไปแตะบริเวณข้อเท้านะคะทำทีละขั้นนะ เข่าเหยียดตรงนะคะ เราจะกล้ากางขากว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ ขาข้างนี้เห็นไหมคะ ขาข้างนี้ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้านะ ข้างนี้ชี้ไปทางด้านข้างนะคะ จับเท่าที่เราจับไหวนะคะ เข่าเหยียดตรงเนาะ ใช้มือข้างนี้ค่ะ ค่อยๆวาดนะคะ วาดขึ้นไปนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้น เปิดอกนะคะ อันนี้ได้ยืดกล้ามเนื้อแผงหน้าอกด้วยนะคะ ค้างไว้แบบนี้ค่ะ สามสิบ วินาทีหรือ หกสิบ วินาทีนะคะ นะ เสร็จแล้วก็กลับมานะคะ เสร็จแล้วก็กลับมานะคะ แล้วก็อย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ใครทำได้ไม่ได้ยังไง พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ